ดึงไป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 โปเป๊ทั้งลูกเลี้ยงมาพี่มันยิงเลี้ยงมาพี่น้อยนะทีไปทำงานเด้อใช่โดยปากลูกไว้ทำแม่เว่าลูกโดยแม่แหละมีเงินมีคำก็มาให้ล uh. ูกในเรื่องลูกโดยส่งมาให้เด้อกับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิสุขุสุคนเด้อพ <mentor> ี่น้องเอ้เนาะมาพบมาพ่อกับบบาวพามีพี่น <m ary craft> ้องไอช่วงบรรยากาศเศร้าๆมือน okay. ี down, ่ไทยอ่าเอ็มวีเพลงเนาะชีวิตพามีพี่น้องเอ้ยอ่ามีน้องหลอดเนาะเป็นนักแสดงอ่าเป็นบบาวพามีตั้งแต่ยังน้อยพี่น้องเอ้แล้วก็มีน้องอ่าน้องน้ำฝนพี่น้องเอ้แสดงเป็นลาตีตอนยังน้อยเนาะแล้วก็มีคุณยายมาแสดงนำพี่น้องเพราะว่าดินเป็นบบาวพามี น้องละตีแต่น้อยสากตอนน้พ่อแม่เนาะเพื่อนสี่หนีจากลูกพี่น้องเอ้เก็บเครื่องเก็บคองว่าสิเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ว่าสิเสาซํำใดเนาะตอนนี้กําลังทายพี่น้องเอ้ยยังไดก็ฝากเด้อเนาะชีวิตพามีพี่น้องเอ้โดยบรรยากาศอยู่เตาท่าน ว้าไม่จอยจะคืองามเลยมานี่มาให้กำลังใจไอ้ดาสบายดีโมเป็นยังรองนางสบายดีลอตี ดดโดยทะเแลแม่อากอดแม่แมึงด้วยค่ะแม่ได้นี่ค่ะแม่กี่ว้วงตือบคกั <c oughs> กนแม่อันนี้หลินเป็นแม่แลูก,ไ,ลกดไ,ได้เนี้ยพอนเขาเออแม่นี่กำลังซีนี้ป้าลูกเลยจะลูกมาหุ่นกระพายในบาร์อะไร อันนี้พ่อบาขาวน้องอดีตเป็นพ่อคอยเจนหนึ่งอ่าคอยทีนหนึ่งเดี๋ยวคอยคอยคือบอกเราอย่างมาหันหันแล้วเจ้าเอากระเป๋าพายเออเออขณเจ้าหิ้งกระเป๋ามาหรอกหนึ่งสองสามเอ็ชั่นสบายดีล่ะสบายดีแม่คุณยายย้อนอดีตเนาะเดี๋ยวเดีอย ครับตัว่ายทงมาเบ่งนี่นสบ,บายดีอันนี้พอทีบบ่นี่ป้าลูกบ๊อบบันนี่เ,ลลาาเ,เปล <c oughs> ี่ยไน,ยยนได้ไหมได้บ่มาอยู่นี่ จเจะยุบครอบครอบครกันเด้อ่นมาพี่บอกูนีฮะอ่ะอไดคะอย่าปากละอย่าปากย่าปากอ่าปากใช้มือได้แ่ได้ไดจะมีแต่ใช้มือก็ได้ไช้ได้ปากแล้วเน้อเน้อนกกอลก็ซีนกกอลก็ซีไป ประมาณนี่ใบนะภาษาใบย้ำมาใกล้ๆไม่เท่านั่ยล่ะย้ำมาเอ้ยย้ำมาเอ้ยลงยาดอกบ่แหนมกล้องได้ละแหนมบ่แหนมกล้องแหนมรรมชาติซ่าแหนมพอพี่น้ำแพะแหนมบิ่งโอเคเนย์บึงพอนี่ล่ะสามเอ็กซ์ซันไปดิไม่เท่าอันลูกจี่ใบเห็ดเบียกก่อนเด้อะลูกทำน้นกคอยบ่โดยไปลูกแาดคอยจะหนึงเด้ออ่าเมื่อกินมันบังกอ่ เออไม่แต <Ừ. S 1> <ừ. S 2> ่จะเห็นแบบนี hmm. <highly> <fir ullah> mm ้แบบนี้ไน้แ้ยังชุงยังชุงเฮ้ยห้ามห้ามออกไปนอกประตูขมอนขมอนเออได้แล้วบวบเออลุ่มเพิ่มจะบ่เมื่อแต่จะเห็นแบบนี้จะคือหลักก็พอไม่เห็นหน้าสาเด้อพ่นเด้อเห็นหน้าสาเด้อลุ โอเคหนึ่งสองสามเอ็กซ์ตันสบายดีแม่เแ่าลูกทีขอไปทำงานก่อนเด้อโดยไปดีจุลูกเด้อตป๊ะตาลูกน้องคอยบอโดยครับสองสามเอ็กซ์ตันสบายดีแม่เแ่าลูกทีไปทำงานก่อนเด้อโดยเห็ดบะกระเป๋าปัาลูกไว้น้อแม่เถ่าบ่ลูกโดยแม่แม่ก็จะพาเนมกล่องได้ไหมเด้อโบโบเนมคือคืออบ

ห่าเด้ออย่พาไปด้วยเดี๋ยวเลือเกลือจนเยอะโอเบิ้องนีเปลี่ยนเลีนก่อนเอามาให้นี่ครับเปลี่ยนบื้องุ่มเลีนเออมาให้นี่อ่ะเอาให้ไหนเขาอันไอ้นุ่มตอนนั้นเขา บริเวณดักกังดีนไอ้ขาวบ้านน้องอันนี้ได้สาฮาวตัวเป็นเฮาวบริหนังน้ำกันบอกบริหนังน้ำกันบอกอ่ะมึงกินนี่เราเปิดฉากเรานังอยู่บนเด้เอ้แอ้อันมันยังกาะพามีน้อยมานั่งนี่ก็ได้มานั่งพี่ัำเอ้มานั่งบนพอดีเอ้ยยิงยิงยิงยาวลงเลยยองยาวลงเลยยิงยาลงเออยิงสาวยลงไปลูกยิงไปยิงไปอีกน้องหลอดสบายดีล่ะ เอ๊สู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 อิงพากลุ่มไปเอ๊โบตรงแนมกล้องแนมเห็นหน้าสาวๆขนาดล่ะอิงอิงเงี่ยไปอิงเอ๊เม็กไอ้หน้าห้องเอาพวกเม็กีนนี้มาสอบปลอบเลยว่าโบองโบเป็นห่วงเป็นห่วงลูกเลยเนาะข่าวจะน่อยว่าเขาพาเด็กน้อยไปแต่ละมือ มานมมาใส่แชงตรงนี้เจ้าป้องป้องป้องในคันใดซื่อเลยป้องก็ได้ไพ่แล้วบ้าแสงเจ้านะล่างุดเออป้องป้องในกับบุธบุธบน่ะป้องในนี่ป้องไว้ชื่อปะป้องป้องบนนอนลงนะนอนลงปะเออจรงนี้ปะนี่นอนนอนมาพี่กว่าสิได้พี่น้องเอ้ยเนาะกว่าสิออกมา ติงไหวไหมเขาเออสอยกันทำมะหากินเออสอยกันช่วยกันมาทางทางนี้ได้บ่ไดินไม่ได้เอ้ยเอ่อติงไหวติงไว้นางติงคนนั่งนางงามๆลูกนางงามเออยปีนมาเออยปีนมาหาพ่อพี่เบิ้งพ่อเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาคือเก่าบ่ได้ไหมเอ้ยเบ้าเบ้าคือเก่านางหลอดเนี่ยโอเคอิงไปน้องล่ะ เอออีกอิงเสียงเซาหะล่ะเออขันจะแนมแนมประมาณไม่เท่าเด้อได้ละเด้อนี่แนมนมประมาณนี้เออแล้วก็แนมพอแนมประมาณนี้เด้อเสีงเศ้าเด้อเฮ้ยเดินในตอนนี้เึ็นมือพามีน้อยหนึงแน่นเบาโอเคจ้าบุห็นแน่นเบาบุหินน้อยหนึงโอเค คำชับว่าคือเก่าเด้อหนึ่งสองสามแอคชั่นเริ่มสบายดีไ่เท่าลูกคิดไปทำงานเด้อฝากลูกไว้เน่าแ่วลูกโดยมีคำมาให้ลูกในี้ลูกเดี๋ยวลูกคิดมาส่งมาให้เด้อยังหน่อยูลูกครับโอเคแบบนี้คใครโดกเผ็ดเดียวผ่านเก่งกว่านั่นพี่น้งเน็ดเดียวผ่านมา ต้ก็แอเช็คอีกครั้งด้อมั่งกับปบยากาแลกแบบไงไอ้ซูสมเัาอันป้าป้า,ปาช่วงนั้นเลยเนระอันป้าพา <laughs> มีอันบดมือโอเคจัะแสดงได้ขออานาบันนี้เพิ่มอานาสาว ลูกกระบอนแนมแนมฮามพอแนมไม่ไม่เเ่าเสาวแล้วลูกเดิมเออคือคือเก่าการเชื่อได้โอเคแบบนี้ล่ะลืมึได้บัตในห้องสองก้มไปลูกเออก้มเออเข้าท็กสองในทิ้นหรือมึงได้บัตรอ่ะฮะฮัมหลังจากเราเอาแล้วก็แนมฮามหาเรล่าในเดินตอนตอนเราขอบซึ่งเห็นแบบซึงแนมแล้วก็แนมไม่เท่าแนมหาเรา โอเคหนึ่งสองสามเอกสั้นสบายดีแม่แถวลูกสิไปทำงานเด้อไม่อยู่เห็นลูกเห็นลูกเนอะอยู่ใแม่แถวยังนอนอยู่แล้วได้เงี้ยแหละสิฝากมาให้นโอเคยังไปโอเคพอคณะมีแต่จะปินอันเนมเนมครัแม่แถวแล้วแต่จะปินตระกูลเว็บหลังจากไปบอกแล้วมันจองซานเราไปจะปินเว็บ เดียวผ่านในะคราวนะี่เก่งๆอ่าฮัมเออจะแน้นบ้านล้วหลังจากเททราเวาบสาวๆแบบเออแบบจะเห็นนี่แหล,และเราจะแนมตำลังเราจะพูนด้อจะกระเวียงก็ออกมาเลยทำเราอย่างออกโอเคหนึ่งสองสามไปเลยไปเลย <c oughs> โอเคครับนักแสดงน้อยกับพานนะเก่งเก่งแท้แท้เออเฮ่เก่งเก่งสาอยู่ใบซุ่นซึ่งเนาะมอหลอดเหรอละตีน้อยได้อยู่บนละตีน้อยนะละตีน้อยก็ได้ยช่ได้อยู่คือนี้เออบัดนี้ตัวได้เนี่ยเบิ้งก่อน มายืนนี่มาไปมายืนนี่ให้เราเนมา่เอ้ยืนอะไะเอน้ำพนอันยับยเขามาหาไม่เท่าพี่ลุงเจ้านายยับยับเขามาห้าไม่เท่าพี่เออยับใกล้กันเห็ดคืออบกอดล้านนะงออกมารกนเ้อาประมาณนี้ประมาณเนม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 สเอเนน1 2 3 action ยางออกมาหนึองสามเอ็กนางมาแ่ประมาณนี้เนมน้ำเฮ้ยเจ้ากนเนมน้ำนมน้ำเออแนมน้ำ

ต้องมีตัวล่อมีตัวล่อได้ตายง่ายผมมีตัวล่อมาได้เลยจังเป็นธรรมชาติเนี่ยแสดงบัดนี้ต้อนอันแากออกคอยทางเนาะบัดนี้ซากแม่บ่บัดนี้ไปเก็บทานบ่บัดนี้อ้ายไปเทาย้ำมาผิดเอ่อใช้ธรรมดาหรืเห็ดเลียวธรรมดา บ่จะหน่อยนหนึ่งสองสามเลยจังทางไทยบ่อืมบ่ก้มลูกจานายฟนเงยหน้าขึ้นมาเอคือบเ่งกันคือกินเข่าวก็บพ่อก็บแม่ฮ่ะลูกโอเคหนึ่งสองสามเอ็กซ์ทันไปเอามากินข่ามามกินกินแม่ ไหเท้ากินเอ้ยจับหันจับนี่เออกินลูกกินฝนยือเอาฝนป้อนลูกกับฝนยือเยอ่ะเอ้ยื้อล่้วเออลูกพัวลูกกี่น่ยามเยอะอันรยยเยอะนราย้อล่กินยื้อไลเอาบ่เห็นนะนั่นลูกกินโลด บ่ยังยังยอยู่ในปากอยู่เขียวยำเขียวยำกินเบิดลดะเอ้เยี่ยมเยี่ยมลูกเออคนหูเบิดแต่ก็ะักก็ไมเหมือนเดิ้เพิ่งห้อยก้อนเพิ่ธทำมาดาพี่พิ่เลี้ยทำมาแช่บก็ต่อาแช่แช่ไปละกินละลายเยอะกินเยอะโตเร็ว

ใหญ่บ่มีแถวโอเคเนอะหนึ่งสองสามสีหัวแสดงคนเนีหลายขันนอนนอนนอนจะแข้งบัแข้งไหมนอจะแข้งไ่มอ่ ได้ีก่าปุ่มเลยครับผมโว้ยเป็นไก่ไงครับกระดูกทรงปุ่มใหญ่ดิอ๋บเาอันลีดผมป่กระดกทีกันกันภาษาข่อยแมนเทนยุ่งกว่านี่ผมเหม่นขวดเออไก่นอนสายมันยุ่งกว่าฮันเลยเออแล้วเราจะบดงามหรือไม่งาบไดบ่บ่บ่บรับก็ได้ ¿Qué tal el hoy?

แขนบวบอันนี้ดลวยให้โค้งเขย่นะแตงมีเหรนโทนท่าอะเคแขนขา้าเลยนานน่ะท่าเองอเล่มม อะไรก็บขาวแล้วก็เนี่มาเห็ดทานอยู่เนาะเพราะว่าเป็นายที่มันเรียนๆมันมือเออประมาณเนี่อืมอืมจนอนตนอนอีกันึ่งทะลุไปที่้าละลาย โอเคนายเนาะอือรอนี้สุสุอันนี้บดตอนเป็นไข่พี่น้องเลยเอาสองแบบแบบใหญ่แบบน้อยมาเลือกเอาเอาแบบใดกันอันนี้แม่กำลังสินีแม่กำลังสินีสบายดีด้วยพี่น้องสีไปครอบมันผัวสีครอบผัวนี้นี้ไปใส่ ไปหาเห็ดเวียงเห็ดงานคุณแม่ทางไกลไกลอ่าทักเลยเอ่ะเลยยันแด้ส่วนยังไงสูงไหมเออสูงส่วนขึ้นเทิงแหยเขาเออขึ้นเทิงพทำไมจะตักคือคือเฮาจะเฮ็ดนี่นะเฮ็ดทำมันเฮ็ดมายันยันมาควันถือเล็กน้อยนี่คุณไม่ปกเองโอ้เด็กหน่อยเมื่อกี้นี่งไงอยู่พุ่นพุ่นอยู่พุ่นก่อนอสอบพวกมันจะบเออ ่ได้ได้ได้มุมกล้องเลยบ่พอมีน้อยอยู่อยู่ทางหลังผูกทางหลังผูเออปิดหน้ามาพี่เออนั่นละถอดก้อนก็ได้ละตัวจสอบนั่นนไงถอดก้อนก็ได้ตัวจสอบนะเออนั่นแหละเอาเออถอดออกถอดลางก็ได้ต้องมีแต่เจ้าเก็บใส่กระตากระถุงนะใช้ถ่านอะไรยั่งอยู่บอทับทับลุกเก็บไม้ใส่นี่ยาวเอามาบังปบังกล้องเนอะ ไว้นะมันแดดได้่อแด้ไม่ให้ลินนเดียวเดี๋ยวแป๊บนึงกูเข้าเก็บข้าวเดี๋ยวเนหนึ่งองสามนจางจิหลกออกเีกนะอันอันน่ะชานน่ะถกอย่างเงี้ยเนา้อพูดทานเราเองที่นู่น cung, ờ, sao? đang loang đít ra sang lăng, quăng kia, giúp con, bước à นนเนมมาเขาไ่น้อยเนยมาพี่ก่อนกันเออหนึ่งสองสามแกมูกินขีนด้ดาดเนาะกรนเดอ <c oughs> แล้วที่น้อยเนมนมมาพีก่อนนะแนนมมากล่องก่อนัอนเ, <c oughs> เออ โอเคเก็บคือเก่ากทอออกกทอออกทอะไรเก็บคือบอทอทอใสอันนั้นรถไรเก็บึ้นเออพอพอพเก็บมาปะนี่นฮุบใส่ลูกสฮุบใส่เอฮุบใส่เอเก็บใส่ฮุบใส่พ้นฮุบใส่ลูกเอโอเค่นี้ โอเคหนึ่งสองสามคัดคอยตัวหนึ่งอันใครไรพฝนอาชามิด<ว>อ,อันนี่อันเจ้ากายเงืนเงื่อ,อนแล้วก็จะเซดเหือนแล้วก็จะเนมกระพุด้ดเอาสิบอกดอกยึ้นเนมมาได้ส่วนบาทหนึ่งแล้ว บอกนีกอนเอาเอาบบนี้ก็ได้นะจะเอามมือมึงนี่เถื่อกดะเออแล้วก็นมประมาณนี้ออแล้วก็แนนนูเลยโอเคหนึ่งสองสามปดอยเทนึงเด้อคือกา เคให้เด็กน่อยเขาหยอกกันบ่เบ๋อ,มอไม,ยมยอย่ย้ตัวได้ไปก่อเด้อเนี่ยเดี๋ยวพอนี่มาโอเคหนึ่งสองสามอ้นุ้มา,า,มมมาพี่ลูกเพาห้อนแดดนี่นะมันจำเป็นเละมาพ,พี่พี่ปลุกอันนี้นนมันจำเป็นเลเดแดด หัวพวกอะปกอะไรลงังคาหม,มวกกพวกเราเออเด็ดเด็ดีมันเอาขึ้นนิดยนึงออได้มาไมาโอเคหนึ่อามเอาคำใดมาว่าลางังคาหม,มวกเสร็จอืมโอเคไป อ่าเดียวคือเอาเด้อมาพี่กันไหนเนาะถ่ายก็ถ่ายรถทางานก่อทาปเอาเลยรถก็ได้ทีนึงสองสามไปเลยไปเลยเอาไปไปเ่ยครับก็ชอบชอบเองลงขึ้บ right ูท yeah, so. like okay. oh, ้นจ Ừ. Có <laughs> là ngựt, bật hồ, và say cốp lụ của sạch. Bong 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 ตอนนี้กำลังสากแม่ซีนี้เนาะพี่น้องเนาะสากที่ว่าลูกลายน้ำแม่พี่น้องเลยเพราะว่าชีวิตรจริงกะอ่าแบบนี้เนาะคือสาแหลมเพิ่นสแสดงเป็นแม่ไม่เนี่ยอากาศฮอพนอพี่น้องเดี๋ยวถ่ายนี่แหละสิาพกากันไปกินเข่าพักพรกอนก่อนเนาะเพราะว่ามันแดดแห้งพี่น้อง ไปเลยเอาดอาอย่ามาบอกลูกสิเดี๋วบอกก่อนเวลาขอไปบอกทุกคนนี่มาขอเด้อเออผมบูเงี้ยเดินหนึ่งสองสามไม่ต้องบอกก่อนเอาอย่ามาเก็ยบธานเดินยืนวางนั่นชุดนั่นบอกลูกบอกแม่ไปก็เด้อลูกเหนียวเลยแม่ไปทำงานกันเด้อ

แต่ดาไปช่วยไว้พ่อป้าพอป้าแม่จำเป็นลู้ไปใช้ไปไปใช้ไ้ลูกประเทขยันขยันใจไว้เอาไปเออเดี๋ยวมืถูกเดี้ยวมืแม่ถูกแม่ยาไปแม่ยาไปเล้งไปดึงไปเล้งไปตัวแลูกเลี้ยวมาพี่ขยิงเลี้ยวมาพี่น้อยนะเลี้ยวพี่เออเออ อันนี้สากตอนแม่ปะพมีนีน้ะพี่น้องเนาะนีปะลูกปะคัวโอเคหนึ่งสองสามบอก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 าเวเามาเวนมึงเด้อเด้อหนึ่ง ตอนนี้พี่น้องเนาะพักเพียงก่อนเพราะว่ายังยังเบลลวเนาะสากที่ว่าแม่นี้พี่น้องเลยเห็นแล้วก็ซึ้งใจเนาะและเป็นชีวิตจริงพี่น้องเลยไปพบพ่อกันคลิปหนาพี่น้องสําหรับคลิปนี้พบพ่อกันคลิปหนาเด้อพี่น้อง